สวัสดีค่ะ ฉันอแมนด้าค่ะ วันนี้ฉันตื่นเต้นมากที่ได้มาสาธิตขั้นตอนการดูแลผิวในทุกๆวันของฉัน โดยใช้ผลิตภัณฑ์เบเลซ่าของวาซาโย 3 ตัวนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกที่ฉันชอบทำในทุกเช้า คือการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น และซับผิวหน้าเบาๆ ให้แห้ง ด้วยผ้าขนหนูที่สะอาด จากนั้นฉันเริ่มที่ผลิตภัณฑ์เบเลซ่าเซรั่ม ผลิตภัณฑ์นี้พิเศษมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่ช่วยให้ผิวดูกระชับขึ้น แต่ยังช่วยเรื่องริ้วรอยใต้ดวงตา และบริเวณอื่นๆ ให้ดูเรียบเนียนขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดูแลผิว ฉันเพียงกดผลิตภัณฑ์บนนิ้วมือ และทาเบาๆ บริเวณใต้ดวงตา มันช่างวิเศษมาก และเมื่อใช้แล้วฉันรู้สึกเย็น และรู้สึกสดชื่นที่ผิว ทาเบาๆ นวดเบาๆ ซึ่งฉันใช้เป็นประจำในทุกๆวัน วันละ2ครั้งค่ะ ในช่วงเวลาตอนเช้าที่ฉันตื่นนอนและก่อนนอน ฉันใช้เซรั่มนี้อีกครั้ง เริ่มจากการกดเซรั่มประมาณ 2-3 ปั๊มลงบนฝ่ามือของฉัน และนวดเบาๆ ในบริเวณผิวหน้า บริเวณหน้าผาก มันมหัศจรรย์มากจริงๆ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อผิวของคุณ เพื่อช่วยให้ผิวหน้าได้รับสารอาหารที่ดีที่สุดจากเซรั่มอย่างเต็มที่ โดยฉันใช้วันละ2ครั้ง ในช่วงเวลาเช้าและก่อนนอน และเมื่อผลิตภัณฑ์ซึมซับเข้าสู่ผิวหน้า คุณสามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ฉันใช้ผลิตภัณฑ์ Beleza Rejuvenating Cream ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยให้ผิวของฉันเปล่งประกายและดูอ่อนเยาว์ขึ้น มันช่างน่าทึ่งมากจริงๆ เพียงฉันกดเนื้อครีมบนนิ้วและนวดให้ทั่วใบหน้า และบริเวณหน้าผาก มันทำให้ฉันรู้สึกดีมาก สำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีส่วนผสมที่มีชื่อว่า Repoate มันคือสิ่งที่สามารถต่อต้านกระบวนการเกิดริ้วรอยแห่งวัย มันน่าทึ่งมากจริงๆ และไม่ใช่เพียงแค่นั้น ฉันชอบใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตามบริเวณข้อศอก บริเวณแขนและเท้า หรือบริเวณส่วนอื่นที่แห้งกร้าน เพียงใช้เป็นประจำในทุกๆวัน เช้าและก่อนนอน มาที่ผลิตภัณฑ์ตัวสุดท้ายซึ่งเป็นตัวโปรดของฉันเลยค่ะ นั่นคือ Beleza Hydrating Mist สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สเปรย์ที่ใช้หลังแต่งหน้าเท่านั้น เพียงหลับตาแล้วฉีดสเปรย์ให้ทั่วบริเวณผิวหน้าและลำคอ ไม่เพียงแค่มีกลิ่นหอมมากเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะในอากาศและแสงสีน้ำเงินจากมือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำร้ายผิวของคุณ ในบางครั้งแฟนฉันก็ยังเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้ เขาใช้หลังโกนหนวด เพื่อให้ผิวรู้สึกสดชื่นขึ้น ผลิตภัณฑ์นี้คือที่หนึ่งสำหรับเราสองคนค่ะ ฉันหยิบใส่กระเป๋าและพกติดตัวไปด้วยเสมอ สามารถใช้ในระหว่างวันตามที่ต้องการได้ตลอดเวลา และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณต้องมี และนี่คือขั้นตอนการดูแลผิวทั้งหมดของฉัน เพียง 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการดูแลผิวให้อ่อนเยาว์กระชับและสดใส ด้วยผลิตภัณฑ์เบเลซ่า by Vasayo